บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบสามเดือนตุลาคม ในหัวข้อเรื่อง ถ้อยคำที่คงอยู่ตลอดไป และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรมเยเรมีบทที่สามสิบหก ข้อยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสองนะครับ พระธรรมเยเรมีบทที่สามสิบหก ข้อยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า หลังจากที่พระราชาทรงเผาหนังสือม้วนอันมีถ้อยคำซึ่งบารุกเขียนตามคำบอกของเยเรมีแล้ว พระวจนะของพระเจ้ามายังเยเรมีว่า จงเอาหนังสือม้วนอีกม้วนหนึ่ง และจงเขียนถ้อยคำแรกซึ่งอยู่ในหนังสือม้วนก่อน ลงไว้ทั้งหมด คือซึ่งเยโฮยาคิมกษัตริย์แห่งยูดาห์ทรงเผาเสียนั้น และเกี่ยวกับเรื่องเยโฮยาคิมกษัตริย์ยูดาห์นั้น เจ้าจงกล่าวดังนี้ว่าพระเจ้าตรัสดังนี้ว่า ท่านได้เผาหนังสือม้วนนี้เสียและกล่าวว่า ทำไมเจ้าจึงได้เขียนไว้ในนั้นว่ากษัตริย์บาบิโลนจะมาทำลายแผ่นดินนี้เป็นแน่ และจะตัดมนุษย์และสัตว์ออกเสียจากแผ่นดินนั้น เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงตรัสดังนี้ เกี่ยวด้วยเยโฮยาคิมกษัตริย์แห่งยูดาห์ว่า เยโฮยาคิมจะไม่มีบุตรที่จะประทับบนพระที่นั่งของดาวิด และศพของท่านจะถูกทิ้งไว้ให้ตากแดดกลางวันและตากน้ำค้างแข็งเวลากลางคืน เราจะลงโทษท่าน และเผ่าพันธุ์ของท่านและข้าราชการของท่าน เพราะบาปผิดของเขาทั้งหลาย เราจะนำเหตุร้ายทั้งสิ้นที่เราได้ประกาศลงโทษเขา แต่เขาไม่ฟังนั้น ให้ตกลงบนเขาและ บนชาวกรุงเยรูซาเล็ม และบนคนยูดาห์ แล้วเยเรมีจึงเอาหนังสือม้วนอีกม้วนหนึ่ง มอบให้บารุกบุตรเนริยาเสมียน ผู้เขียนถ้อยคำทั้งสิ้นในนั้น ตามคำบอกของเยเรมี คือถ้อยคำในหนังสือม้วน ซึ่ง เยโฮยาคิมกษัตริย์แห่งยูดาห์ได้เผาเสียในไฟ และมีถ้อยคำเป็นอันมากที่คล้ายคลึงกันเพิ่มขึ้น คุณผู้ฟังครับ ในต้นศตวรรษที่สิบเก้าโทมัส คาร์ไล ได้มอบต้นฉบับให้กับนักปรัชญาจอห์น สจวตมิล ได้ตรวจสอบ แต่ไม่ทราบว่า ด้วยอุบัติเหตุหรือว่าความตั้งใจต้นฉบับนั้นตกไปในกองไฟ นั่นเป็นฉบับเดียวที่คาร์ไลมี แต่เขาก็ไม่ท้อใจตั้งหน้าตั้งตาเขียนบทต่างๆในหนังสือที่เสียหายไปขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เปลวไฟแค่นั้นไม่สามารถที่จะหยุดเรื่องราวที่ยังอยู่ในความคิดของเขาได้ จากการสูญเสียครั้งใหญ่นั้นคาร์ไลได้ผลิตผลงานอันเป็นที่น่าจดจำที่ชื่อว่า ปฏิวัติฝรั่งเศส คุณผู้ฟังครับ ยุคสุดท้ายของอาณาจักรยูดาห์ที่เสื่อมโทรมในอดีตนั้น พระเจ้าได้บอกผู้เผยพระวจนะเยเรมีว่าจงเอาหนังสือม้วนม้วนหนึ่ง และเขียนถ้อยคำนี้ทั้งสิ้นลงไว้เป็นคำที่เราได้พูดกับเจ้า ข้อความนั้นเปิดเผยถึงหัวใจอันอ่อนโยนของพระเจ้า ที่เรียกให้คนของพระองค์กลับใจใหม่ เพื่อจะไม่ถูกการโจมตี คุณผู้ฟังครับเยเรมีทำตามที่พระเจ้าบอก ม้วนหนังสือนั้นถูกส่งไปทันทีถึงเยโฮยาคิมกษัตริย์ยูดาห์ ผู้ซึ่งจงใจตัดม้วนหนังสือนั้นและโยนเข้าไปในกองไฟ การที่กษัตริย์เผาม้วนหนังสือนั้นกลับทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีก พระเจ้าบอกกับเยเรมี ให้เขียนม้วนหนังสืออีกอันหนึ่ง ด้วยข้อความเดิม พระเจ้าตรัสว่า เยโฮยาคิมจะไม่มีบุตรที่จะประทับบนพระที่นั่งของดาวิด และศพของท่านจะถูกทิ้งไว้ให้ตากแดดกลางวันและตากน้ำค้างแข็งเวลากลางคืน คุณผู้ฟังครับเป็นไปได้ที่จะเผาพระคำของพระเจ้าด้วยการโยนหนังสือลงในกองไฟ นะครับแต่ไม่มีประโยชน์เลยที่จะทำแบบนั้น เพราะพระวาทะ ผู้ทรงอยู่เบื้องหลังถ้อยคำของพระเจ้า จะคงอยู่ตลอดไปและชั่วนิรันดร์ คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า สาเหตุใดที่ทำให้ตัวของเราหรือคนที่รู้จักละเลยพระคำของพระเจ้า และเพราะเหตุใด การที่คุณยอมจำนนและเชื่อฟังทำตามสิ่งที่พระองค์ทรงสอนจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ใส่ใจในถ้อยคำของพระองค์ แม้ถ้อยคำนั้น จะไม่น่ารับฟัง ขอพระองค์ทรงประทานหัวใจแห่งการกลับใจใหม่ ไม่ใช่การขัดขืนใจ จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใด ต้องการติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึง พันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามสิบห้า ปนฝหัวหมาก กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผ่านหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัดพร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อน พบกันใหม่กับรายการในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
พระคำพระเจ้า คือแสงนำชีวิต เป็นดัง อาหารในจิตใจ เป็นกระจกเงา สะท้อนให้ข้าเห็น พระคำคือเมล็ดในหัวใจ พระองค์ตรัสสิ่งใด ก็จะเป็นไปอย่างนั้น ช่างอัศจรรย์พระคำของพระองค์ พระคำอยู่ในใจ สอนให้ข้าเดินมั่นคง ไม่หลงทางเมื่อเชื่อฟังพระคำ เป็นดังหยาดฝน ฉโลมในจิตใจ เป็นไฟ ชำระใจเยือกเย็น เป็นโคมส่องทาง ที่ทำให้มองเห็น พระคำไทยชีวิตข้าเป็นไทย พระองค์ตรัสสิ่งใด ก็จะเป็นไปอย่างนั้น สิ่งอัศจรรย์พระคำของพระองค์ พระคำอยู่ในใจ สอนให้ข้าเดินมั่นคง ไม่หลงทางเมื่อเชื่อฟังพระคำ เป็นดังหยาดฝน ชโลมในจิตใจ เป็นไฟ ชำระใจเยือกเย็น เป็นโคมส่องทาง ที่ทำให้มองเห็น พระคำไทยชีวิตข้าเป็นไทย พระคำไทยชีวิตข้าเป็นไทย